เสียงเสียงแม่น
มันหลอกมัน
โอ
หรอนะ
ถือขี้ไปทีทีที
้ เพิ่นเก็บของแล้วแล้วหนูไปพักไหนหนูไปงานเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ฮะ
นอนก่อน
นอนที่ไหนคะนอนที่วัดหรือเปล่า <laughs>
โอ้ย
เอาไปโพสต์
มื้อนี้ลงหาตีสี่เด้พี่น้องโอ้ย
คนนะไม่ใช่แมว
อยากจะลุกไปดูหนังขุนพันธ์จังเลยฉันจะสามารถทำได้ไหม
โอ้ยอย่าไม่รู้อย่าพูดพูด
ไปไหมดูดันไม่เกรงใจใคร <laughs> บ่กล้าส่วนดอกส่วนเธอก่อนกับบ่พากันตื่น <laughs> บ่กล้าส่วนเดี๋ยวมันจะดราม่าอีกแต่ว่าเราได้นอนเร็วเราก็ปกติเรานอนมื้อหนึ่งฮอดสี่ชั่วโมงอยู่บ่
เนี่ยนอนเร็วตัวสิเร็วนี่
เนี่ยก็นอนเวลาเก่า
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะล่ะนอนมื้อหนึ่งอืม
ส่วนมากสาม
มาได้เสือกินแถมมื้อนี้เสือกิน
แต่แต่ก็แบบนี้ดีนะดู
ข้อยก็ใส่เสือกินข้อยท้วงน้องแหม
มันดูเป็นผู้ใหญ่
หมายถึงว่าผู้ผู้โตใหญ่บ่ใหญ่แบบใด
ไม่ใส่กางเกงนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่ไง
อื ม มันเป็นทรงอันนั้นเขาเอิ้นว่ามันเป็นทรงอันกระบอกเล็ก
กางเกงสโล
มันเป็นทรงมันเป็นทรงสุภาพ
yes
ใส่แบบนี้แหละมันยังสบายคิงอะไรน่ะลูกสาว
ขออนุญาตค่ะมีคนพาใครไม่ดู
ว่า
ก็ว่าอะไรก่อนเนาะ
<laughs> ไปเก็บของไปต่อพี่น้องบุญทริกอืม
ไป ไปกินขนมจีนบุญยฤทธิ์
<laughs> หนูบ่ท่าอ้ายติจอดรถคนละหม้องบ่
ใครยังไม่เสียดาย
เจ้าเฮ็ดหยังนะ
ใส่หลายมันอยู่ใส่
ขวางขาข้อยโอ๊ยมันเข้าอัน <laughs> สิหงายหลัง
ขนม
ขนมอะไร
โอ้ยเตรียมอยู่นี่
ขนมอันเดียวกันมีแบบอื่นไหมคะ <laughs> มีแบบอื่นไหม
เห็นว่าขนมผู้เฒ่าก็ได้เนาะ
เออ โอ้นี่ของชอบของชอบใหญ่เด้บ่แม่นของชอบอ้ายอ้ายรับแน่ข้อยอยาก <laughs>
เอาก็เครียดดีแต่
อาศัยได้กินนำเขานี่ล่ะนี่แหละเจลลี่ชื่นชอบเออเป็นห่อน้อยดีวะห่อแบบแบ่งแบ่งแบ่งไปแม่เจ้าสิทาจั่งพ้อกันมื้อแลง
เออ ไป
บายบายเจ้าหนาบูดหลาย
อา
วันนี้อาหญิงนี่
บ่บูดจั่งใดมื้อนี้เลาเริ่มมีอาการแล้ว
มาบวชจังไหนคนไข่
เอากินน้ำอุ่นเยอะๆสิ
พี่จะบอกว่า
เป็นบ้าที่ไข่สิมายิ้มสดชื่น
อาการพี่เริ่มดีขึ้น มันสิเป็นมันสิเป็นหยังสวนทางการพอมีทายาทอันต่อทอด
ต้มน้ำ อุ่นกิน
เจ้าน่ะรับเชื้อจากข้อยข้อยก็เลยเริ่มดีขึ้น
มันวน
พี่นะอย่านอนเวลาจะร้องเพลง
กินวนกัน
<laughs> มันเป็นอะไร
เสียงมันจะหาย เสียงมันที่หาย
ไม่ใช่เสียงอะไร
มันจะเสียงทองออก
<laughs>
โอ้ยบ่นอนกับขอออกจ้ะ
ไม่มันก็เสียงมันจะหายไง
สิเสียงต้องออก เออ ต้องทำหน้าตาตื่นตาตื่นใจตลอดอะไรอะ
ใช่บ่ล่ะ
อะไร
คิง ครีม
เทนติดตา
ซื้อมาผิดนึกว่าเป็นตะไคร้
มันติดใส่
ไปแล้ว
เออ เอาไป ไปพักผ่อน บ๊ายบายเมียพ่อยังแล้วล่ะ
บ่เบิดละสี่ฟอง
น้องบอกว่าอย่านอนหลายเสียงทองจะออก แต่จริง ๆ แล้วไม่นอนมันก็ออก
ก็ออก
<laughs> เดี๋ยวนี้อาการไอของแนนวันญาพรเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีไออยู่ แต่ว่าไอวีเริ่มมีอาการบัดนี้
สืบทอด
ได้กันทุกคนไม่ต้องห่วง โอ้ยเก็บของดีกว่าเริ่มไปป่าแล้ว